ทุกคนครับตอนนี้พาทุกคนมาอยู่ในบรรยากาศของงาน Phuket Lobster สองพันยี่สิบห้า
สวัสดีค่ะ
นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการแถลงข่าวนะครับ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะกันนะคะเมื่อสักครู่นี้ขออนุญาตพักเสียงนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าเราเนี่ยเช็คระบบนะคะ
แต่ว่าก็จะมีการออกบูธนะครับ ในส่วนของเมนู lobster ต่างๆ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีวงใหญ่มาเช็คระบบกันนะคะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการเปลี่ยนผ่านค่ะสำหรับในส่วนของวันนี้นะคะกิจกรรมดีๆของเราอีกสักครู่หนึ่งค่ะนะคะเราก็จะมีใน
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศนะครับว่าเขารังสรรค์เมนูอะไรกันบ้างนะครับตอนนี้เวทีกลางก็น่าจะเริ่มแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกิจกรรม แล้วก็ไปดูว่ามีเมนูอะไรที่น่าสนใจในส่วนของ lobster กันนะครับ
ส่วนของการแถลง
ตอนนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับเดินดูบรรยากาศภายในงานนะครับในส่วนของ
ไม่หมดเลยแต่ตอนนี้กินเล่นได้ไหม
Phuket Lobster Festival สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายไปด้วยนะครับพูดไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะ
ค่ะ อ๋อ
ถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับเมนูที่เขารังสรรค์มานะครับให้ทุกคนได้ดูในงานนี้กันด้วยนะครับแล้วก็เก็บบรรยากาศภายในงานนะครับ
อยากอยู่ใกล้กับน้องจุ้งใช่ไหมคะ ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตเดี๋ยวขออนุญาตท่านประชาสัมพันธ์ด้านบนมีที่
ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของกุ้งมังกรภูเก็ตนะครับเชื่อว่าหลายคนน่าจะต้องนึกถึงความสดหวานเนื้อแน่นนะครับที่
ด้านบนค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ เชิญข้างบนเลยค่ะข้างบนยังเหลือที่กะหลักกะลุยเลยนะคะ
ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับแล้วก็ในปีนี้เนี่ยทางเทศกาล Phuket Lobster Festival นะครับก็กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับฉลองครบรอบ สิบ ปี แห่งความสำเร็จนะครับภายใต้แนวคิด Lobster Legacy Gastronomy for the Future นั่นเองนะครับที่จัดเต็มทั้งเรื่องของวัตถุดิบนะครับอัตลักษณ์แล้วก็
เชิญค่ะเชิญค่ะ มาเลยค่ะนะคะวันนี้นะคะสำหรับในส่วนของภูเก็ตเราเองนะคะก็
อนาคตของอาหารไทย
ถือว่าเป็นการเปิดนะคะในเรื่องของเมนูกุ้ง lobster นะคะให้กับทั่วโลกได้รับทราบเพราะว่า
สู่เวทีโลกนั่นเองนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่า แต่ละเมนูนะครับที่ผมกำลังถ่ายให้ดูอยู่ตอนนี้
วันนี้สื่อของเรามาเยอะมากนะคะต้องบอกมาเยอะจริงๆ
มันน่ากินทุกเมนูเลยทุกคนนะครับดูสิครับน่าจะแบบว่าเนื้อกุ้งน่าจะเด้งเด้งเด้งแล้วก็แบบว่าอืมน่าจะอร่อยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแอบมาทานด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยว <laughs> พาทุกคนมาชมก่อนดีกว่านะครับซึ่งในส่วนของ Phuket Lobster Festival สองพันยี่สิบ ห้า นะครับก็จะจัดขึ้นตลอดเดือนสิงหาคมนี้นะครับ
Little Heart ใช่ไหมคะ Little Heart พร้อมกันค่ะ กดไลค์หรือยังคะ
ภายในเดือนสิงหาคมนี้แหละนะครับก็จะมี
กดไลค์กดไลค์ล็อบสเตอร์ภูเก็ตสุดยอดไลค์เลยไลค์แบบรัวๆมีอะไรไหมคะพี่พี่สื่อ
ร้านอาหารทั่วเกาะภูเก็ตนะครับรวมถึงโรงแรมด้วยนะกว่า ร้อยร้านนะครับที่พร้อมใจกันรังสรรค์เมนูกุ้งมังกรมากกว่าห้าร้อยเมนู
พี่พี่สื่อวันนี้บอกว่าชัดเจนมากเลยไม่ถามอะไรละ เดี๋ยวค่อยไปถามหลังไมค์สองนิ้วสองนิ้วสู้ตายน้องแป้งบอกสู้ตายสู้ตาย
อร่อยสดใหม่ในราคาสุดพิเศษนะครับก็เข้าร่วมโครงการนี้ด้วยนะครับจะมีในส่วนของโปรโมชั่นนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะวันแม่แห่งชาติด้วยนะอันนี้เป็นโปรแบบวันแม่เลยนะครับแต่ละร้านที่เข้าร่วมโครงการของ
พอโซยิ้มหน่อยค่ะ ไม่ได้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 โอเค ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ
Phuket Lobster Festival เนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับเพราะฉะนั้นก็
เดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตนะคะนำเรียนทุกท่านนะคะไปชมเมนูของกุ้ง lobster นะคะของภูเก็ตซอฟต์พาวเวอร์ของไทยในเรื่องของ
ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับก็จะ ได้โปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับการทาน lobster นะครับในส่วนของเทศกาลนี้นะครับในช่วงเดือนสิงหาคมอันนี้ย้ำนิดนึงนะว่าต้องเป็นร้อยกว่าร้านที่เข้าร่วม
อาหารทะเลนั่นเองค่ะ โอเคค่ะนะคะเดี๋ยวตอนนี้ จะถ่ายกับน้องจุ้งเหรอคะอ่าน้องจุ้งน้องจุ้ง น้องจุ้งใช่แล้ว ไปเลยพกเป้ด้วย
โครงการนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงวันแม่ถ้าเกิดใครที่อยากจะพาคุณแม่ไปทาน lobster เนี่ยก็ search เลยนะครับว่ามีร้านไหนที่เข้าร่วมโครงการ Phuket Lobster Festival สองพันยี่สิบห้า
โอเค อ่ะช่วงนี้ค่ะนะคะเดี๋ยวเราไปชมเลยนะคะว่า ร้านอร่อยกับเมนูพิเศษนะคะที่ นำมาให้ลองชิมเอ๊ะชิมหรือเปล่าเอ่ย
ด้วยก็พาแม่ไปทานได้นะครับก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ
หรือว่านำมาโชว์หรือว่ายังไงดีนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะนะคะ
ซึ่ง บอกอีกนิดนึงนะครับว่า
นำทีมโดยทางท่าน
เป้าหมายของของงานนี้เนี่ยคือการผลักดันภูเก็ตนะครับสู่เรื่องของ UNESCO Creative City of Gastronomy นะครับก็เป็นเมืองสร้างสรรค์อาหารระดับโลกนะครับก็กำหนดว่า
นาริดานะคะติ่งนุกูล แอบชิมก่อนหรือเปล่าคะหัวหน้า ไม่ใช่ อันนี้เป็นคั่วกลิ้ง นะคะคั่วกลิ้งประมาณกี่ตัวหนึ่งได้ไหมคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตู้กับข้าว
ภายในห้าปีนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าพลาดนะครับหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้ก็
อ่าอยู่ที่บูธของตู้กับข้าวนะคะเป็นคั่วกลิ้ง
เที่ยวชิมแชร์ความสุขไปกับ Phuket Lobster Festival สองพันยี่สิบห้านะครับ
เมนู กุ้ง lobster นะคะความแซ่บ
Lobster Legacy Gastronomy for the Future นั่นเองนะครับก็
รสชาติดีมาก อ่าท่านท่านนายกก็แบบว่า
พบกันได้นะครับใน ร้อยกว่าร้านนะครับที่เข้าร่วมโครงการนี้ด้วยนะครับอ่ะย้ำอีกนิดนึงนะครับว่า
โอเคถ่ายรูปหน่อย นะคะ
อ่าจริงๆผมมองว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของอาหารนะครับ แต่ว่านี่คือการส่งต่อเรื่องของมรดกทางวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็เป็นการยกระดับเรื่องของกุ้งมังกรภูเก็ตนะครับ ให้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะครับในเวทีระดับโลกด้วยนะครับ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะในช่วงของ
ได้มาแล้วครับทุกคนตอนนี้เป็นเมนู
ฤดูการท่องเที่ยวในช่วงนี้นะคะซึ่งทำให้หลายคนเนี่ยได้รู้จักภูเก็ตมากขึ้นนะคะแล้วก็ไฮไลท์เด็ดเลยนะคะจากจานล็อบบี้ก็กุ้งเนี่ยนะคะไซส์เท่าไหร่นะเมื่อกี้สองถึงสามโลเหรอใช่ไหมอ่าตัวเมียหรือตัวผู้นะ
กุ้งมังกร เจียน ตะไคร้ประมาณนั้นแหละนะครับของร้านกันเองนะฮะ นี่ครับ
ตัวเมียทำไมใช้ตัวเมียคะ โอเคพี่หมูบางกุ้งแล้วเอ่ย
ครับทุกคนครับนั่นก็เป็นบรรยากาศนะครับของการเปิดงานนะครับ Phuket Lobster สองพันยี่สิบห้านะครับซึ่งตอนนี้ก็
ลองได้ไหมคะ ชิมได้เลย โอเค ขออนุญาตถึงที่ไหนแล้ว
เดินชิมด้วยนะครับเป็นเมนูที่เขารังสรรค์นะครับจากโรงแรมต่างๆนะครับก็เรียกได้ว่าอร่อยมากๆเลยนะครับก็เป็นบรรยากาศที่พาทุกคนมาชมกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับจากโรงแรมโนโวเทลภูเก็ตภูทิชาในเมือง วันนี้นำเสนอสามเมนูด้วยกันนะฮะ มี
ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับเดี๋ยวไปทานต่อนะครับผม
poached lobster สลัดนะครับ มี poached lobster สลัดนะครับเป็นสลัดอ่า lobster ที่นำไปลวก
อร่อยมากๆ